วันนี้นะคะก็จะมีเต้าหวย เอ้ย เต้าหู้ น้ำเต้าหู้นะคะ แล้วก็ เยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้กัลไปซื้ออะไรมา จริงๆอ่ะร้านเนี้ยนะคะ เจอแล้วก็แบบเฮ้ย อยากที่จะแบบแวะทานหลายรอบแล้ว แต่ว่า ไม่มีเวลา เพราะว่าขับเลยตลอด วันนี้นะคะ ได้แหละ ขนมปัง เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็น เนี่ยทุกคน คล้ายๆปลาต้องโกะอะอะไรอะซาลาเปา ซาลาเปาทอดแต่เขาจะมีแบบว่าใส่มาข้างในด้วยอะแล้วอันนี้นะคะที่กัลสั่งมาก็คือน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้แล้วก็จะมีเครื่อง ทุกคนดูเครื่อง เครื่องคือฉ่ำแน่นมาก เขาถามว่าเอาอะไรบ้าง กัลบอกเอาทุกอย่างเลย เพราะว่าอยากจะรู้นะคะว่าเขาเนี่ย มีอะไรบ้างนั่นเอง <laughs> ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะ วันนี้คือสั่งมา2อย่าง ก็คือ อันนี้ก่อนเลย ทุกคนดูนะ เครื่องเขาเยอะมาก ทั้งหมดสั่งมาคือ200บาทนะคะ กัลก็คือสั่งอันนี้มาจะเป็นน้ำเต้าหู้ ชื่อร้านดีเฮงนะคะ น้ำเต้าหู้แท้ 100% เลย คนเยอะมาก มากี่รอบกี่รอบเห็นก็คือคนเยอะมาก แต่ว่าไม่ได้แวะสักที วันนี้ล่ะค่ะ มีโอกาสได้แวะแล้ว ก็คือจะต้องแวะเลย แล้วแบบไรเดอร์คือยืนรอแบบออเดอร์คือเยอะมาก แล้วถ้าเกิดคนที่แบบไม่ได้สั่งไรเดอร์ใช่ปะ ก็ยังมีนะ ยังมีแบบมาตลอดเลย แล้วก็มีโต๊ะนั่งที่ร้านด้วยอะแต่ว่ากัลไม่ได้นั่งที่ร้านนะคะ เพราะว่าอยากกลับมานั่งทำงานที่บ้านด้วย ทุกคน คือกัลอาจจะเทแค่1ถุงก่อน อันนี้ก็คือน้ำเต้าหู้เนาะ น้ำเต้าหู้ แล้วเขาก็จะมีอันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือ บัวลอย บัวลอยข้างในจะเป็นงาดำนะคะทุกคน ก็ จริงๆอ่ะใส่ให้เขารวมกันมาก็ได้ แต่ว่ากัลอ่ะเห็นทีหลัง ก็เลยให้เขา เอาแยกมานะคะ คือถ้าเกิดอากาศช่วงนี้มันเป็นอากาศแบบเย็นๆใช่ไหมทุกคน ก็สามารถทาน อะไรร้อนๆแบบประมาณนี้ได้เลย อุ๊ย แอบติด แอบกินยากนิดนึง แอบติด คือจริงๆก็คือให้เขาใส่มาในนี้เลยก็ได้นะ แต่ว่า ไม่ทันแล้วไงทุกคน ข้างในจะเป็นไส้งาดำ โอ้น้องจ๋าลงมาจ้ะ อีกหนึ่งถุงนะคะ ที่กัลสั่งมาก็คือเป็นน้ำฟักทองนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะไว้กินตอนเช้า แล้วก็อันนี้ก็คือ เป็นเครื่องเหมือนกัน ก็คือเครื่องเขาเยอะมาก การถ่ายวิดีโอมาเดี๋ยวจะลงให้ทุกคนดู ส่วนนี้จะเป็นซาลาเปา ซาลาเปาก็คือจะมีไส้ ก็คือจะมีสังขยา ชาไทย แล้วก็อันนี้ก็คือ อะไรนะ จำไม่ได้อะที่เขาพูดมา ก็เลยสั่งมาแบบ คือเขามี3อย่าง ก็คือสั่งมาหมดเลยทั้ง3อย่าง เดี๋ยวจะมาลองชิม กัลสั่งมาเป็นน้ำเต้าหู้แบบไม่หวานนะคะ แล้วก็ใส่เครื่อง มีความเข้มข้นอะ เขาบอกอร่อยอะ เดี๋ยวลองกิน อันนี้ เอาจริงๆนะ สั่งแบบหวานน้อยอะดีกว่า อันนี้คือไม่หวานเลย ไม่หวานเลยมันก็จะแบบรสชาติไม่หวานอะ ส่วนอันนี้ ชาไทย ซาลาเปาชาไทย อร่อยอะ มันมีความครีมมี่ครีมมี่แบบอยู่ข้างในอะคน ดีอะ โอเคมากเลย ถ้าเกิดใครอยากจะกดสั่งนะคะ สั่งแก๊ปสั่งไลน์แมนก็สั่งได้เลยนะ ร้านดีเฮงน้ำเต้าหู้นะคะทุกคน อยู่แถว รังสิตคลองสี่นะคะทุกคน ไปกดสั่งได้นะคะ